สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับเจดในวันหยุดราชการเดนมาร์ก1วันนะครับ คลิปนี้เจดจะพาไปทัวร์เมืองเป็นคลิปสั้นๆนะครับ 3 จุด จุดแรกก็คือ Rådhuspladsen ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของชาวเดนมาร์กนะครับ แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศเดนมาร์กเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนหอนาฬิกานะครับ ซึ่งด้านในตอนนี้จะทำเป็นพิธี จัดงานแต่งงานและจดทะเบียนสมรสนะครับ และก็แหล่งบริเวณล้อมรอบนี้คือจะเป็นแหล่งธุรกิจนะครับ แหล่งเศรษฐกิจของเดนมาร์ก ซึ่งการเดินทางมาที่ Rådhuspladsen นี้ก็จะมี รถเมล์รถไฟฟ้าหรือเป็นรถไฟก็ได้นะครับ ซึ่งจะติด กับ Hovedbanegård หรือว่าเหมือนหัวลำโพงบ้านเรานะครับ ซึ่งเดินทางมาสะดวก ส่วนทางด้านฝั่ง ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งเศรษฐกิจ มีโรงแรม มีผับ มีบาร์นะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านในจะเป็นถนนคนเดินนะครับ ซึ่งก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจ ตอนกลางคืนจะครึกครื้นมากนะครับ แสงไฟสวยงามมากนะครับ เหมาะกับการถ่ายรูป ส่วนบริเวณด้านหน้าเป็นลานกลางแจ้งนะครับ ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าถ้ามีการประท้วงชุมนุม ทุกคนก็จะมารวมตัวกันตรงนี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิด คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะครับ แล้วก็เมื่อเช้าบวกกับฝนตกด้วยอะครับ คนก็เลยรู้สึกบางตาหน่อย และตรงนี้นะครับก็คือ ไทยแอร์เวย์นะครับ ซึ่งจะเป็น บริษัทของไทยแอร์เวย์ขายตั๋วนะครับ ตั๋วเครื่องบินสามารถติดต่อได้นะครับ สถานที่ต่อไปก็จะเป็น Hovedbanegård หรือว่าจะเป็น หัวลำโพงนะครับ บ้านเราเรียกว่าหัวลำโพง แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสถานี รถไฟ ที่เป็นส่วนต่อขยาย แล้วก็เป็นเมนหลักนะครับ และตรงนี้ก็เป็นที่จอดจักรยาน เห็นไหมครับว่าประเทศเดนมาร์กนะครับ ใช้จักรยาน ในการ สัญจรเป็นพาหนะในการสัญจร เพราะว่า รัฐบาลเดนมาร์กนะครับ เล็งเห็นถึงความสำคัญและความสำคัญในเรื่องของการลดมลภาวะมลพิษทางอากาศนะครับ เพราะว่า มลพิษนี้คือเป็นตัวอันตรายมากครับ แต่ว่า รัฐบาลเขาก็ นั่นแหละครับให้ความสำคัญ แล้วก็ทุกคนก็เลยหันมาใช้จักรยานกันมากขึ้น และอีกอย่างนะครับ เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ เพราะค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเดนมาร์กนะครับ ก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างก็อย่างที่บอกไปตอนต้นก็คือรัฐบาล ช่วย ลด ภาวะมลพิษทางอากาศนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าประเทศไทยของเราสามารถนำมาตรการนี้และก็แผนผังเมืองสามารถนำไปใช้ได้ในประเทศไทยนะครับ ถ้าหากเราเดินไปตามจุดต่างๆของเดนมาร์กนะครับ ก็จะเห็น จุดจอดจักรยานนะครับ ซึ่งแต่ละเขตแต่ละที่ก็จะมีที่ให้จอดจักรยานนะครับ แต่เราต้องดูแลจักรยานและก็ล็อกจักรยานของเราให้ดีนะครับ เพราะว่าสถิติในการหายของจักรยานของเดนมาร์กคือค่อนข้างจะสูงนะครับ ทุกที่มีโจรนะครับ และนี่ก็จะเป็นเลนนะครับ ปั่นจักรยานโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งที่เดนมาร์กจะแบ่งโซนรถยนต์ โซนจักรยานเลน คือเลนใครเลนมันนะครับ แต่ว่าเราต้องเคารพกฎ จราจรด้วยนะครับ จักรยานนี้ถ้าฝ่าฝืนกฎหรือผ่าไฟแดง ก็จะโดนปรับประมาณ 700-1,000 โครนนะครับ คูณ 5 นะครับ และสถานที่ต่อไปก็คืออยู่บริเวณ Islands Brygge ซึ่งจะเป็นคลอง ซึ่งจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเดนมาร์กในช่วงฤดูร้อน คนจะเยอะมากนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับ ดอกไม้บานสะพรั่งเลยนะครับ สถานที่ตรงนี้ผู้คนจะมา เล่นน้ำเล่นกีฬาทางน้ำกันนะครับ หรือจะมาปิกนิก เดินเล่น นั่งเล่น สันทนาการ ซึ่งหน้าร้อนคนจะเยอะมาก และก็ เต็มไปด้วยผู้คน ซึ่งบรรยากาศตรงนี้จะดีมากนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร มีไอศครีม ต่างๆนะครับ ให้เราได้ใช้บริการ และก็ซื้อ และก็คนส่วนมากจะมาเล่นกีฬาทางน้ำนะครับ ก็จะมีอย่างล่องเรือชมเมืองนะครับ หรือว่าจะเป็นการพายเรือนะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้ให้มาหน้าร้อนเนาะจะบรรยากาศจะดีมากและสวยงามมากนะครับ หน้าหนาวก็จะหนาวนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งก็เป็นคลิปสั้นๆแนะนำ สถานที่ในเดนมาร์กนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว ลองดูว่าเจดจะ พาไปเที่ยวสถานที่ตรงไหนของเดนมาร์กนะครับ แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ